ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดูปั๊มน้ำนะครับ มิตซูสี่เหลี่ยมนะครับ สองร้อย วัตต์นะครับ อี พี ขีดสองศูนย์ห้า คิว เอส นะครับ ปั๊มน้ำไม่ทำงานนะครับ ครับ สวิตช์ปั๊มน้ำเปิดอยู่นะครับ แต่ว่าปั๊มไม่ทำงานครับ เดี๋ยวเราไปเช็ค ปั๊มนะครับ ว่ามันไม่ทำงานเพราะอะไรนะครับ ครับ ปิดวาล์วน้ำเข้าก่อนครับ ปิดวาล์วน้ำออก ครับ หมุนมอเตอร์ดูก่อนนะครับ โอเคครับ หมุนได้ครับ ครับผมถ้างั้นมา เช็คที่ไฟนะครับ ถ้ามอเตอร์หมุนได้นะครับ โอเคครับ มีไฟ สองร้อยสามสิบเอ็ด โวลต์นะครับ ครับ ระบบไฟมีนะครับ เดี๋ยวมาเช็ค ที่ pressure switch นะครับ ครับ การเช็ค pressure switch นะครับ ให้ดึงซ็อกเก็ตออกนะครับ แล้วก็ใช้ ไขควงหรืออะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าด้ามจับต้องมีมีฉนวนนะครับ เป็นพลาสติกหรือเป็นฉนวนอะไรก็ได้นะครับ ที่ไม่ไม่นำไฟฟ้านะครับ จิ้มลงไปสองขั้วตรงนี้ครับ โอเคครับ ถ้าจิ้มแล้วติดแสดงว่า pressure switch เสียนะครับ ครับผม โอเค เดี๋ยวผมไปปิดเบรกเกอร์ก่อนครับ ครับ ตอนนี้รู้สาเหตุแล้วครับ ครับ ครับ ปั๊มทำงาน ครับผม ตัวนี้เป็นระบบดูดดูดน้ำสองระบบนะครับ ดูดจากมิเตอร์โดยตรงแล้วก็ดูดจากถังพักนะครับ ครับผม ครับ ตัวนี้ เป็น อี พี สองร้อย วัตต์นะครับ ตัวสี่เหลี่ยม สองร้อย วัตต์ Pressure Switch ใช้อยู่ที่ off สองจุดแปด on สองจุดสอง นะครับ เราจะใช้ แบบเดิมนะครับ ครับ ครับ ใช้ อี พี สองร้อย วัตต์ สองร้อย วัตต์ ถึง สี่ร้อย วัตต์นะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ ครับผม ครับ ประกอบ Pressure Switch ใส่ที่เดิมนะครับ ครับ ใส่ลูกยางก่อนนะครับ แล้วก็หมุนลงไปเลยครับ เปิดวาล์วน้ำเข้าแล้วก็ เสียบซ็อกเก็ตลงไปที่เดิมเลยครับ ครับ ปั๊มทำงานแล้วครับ ครับ ตอนนี้ปั๊มทำงานแล้วนะครับ ครับ เปิดทางน้ำเข้า ครับ เปลี่ยน pressure switch เสร็จเรียบร้อยครับ ปั๊มทำงานแล้วเรามาเช็คตัดนะครับ โดยปิดทางน้ำออกไว้นะครับ ก่อนเข้าบ้านนะครับ วาล์วก่อนเข้าบ้าน โอเคครับ ปั๊มตัดต่อปกติครับ ครับ เช็คอีกทีครับ pressure switch จะ ตัดแป๊กแล้วก็นับไปอีกประมาณแปดถึงถึงสิบวินะครับ ตัว flow switch ถึงจะสั่งมอเตอร์หยุดนะครับ ส่วนการทำงาน flow จะ flow switch จะทำงานก่อน pressure switch นะครับ ครับ เมื่อเราเปิดวาล์ว flow switch จะทำงานก่อน เสียง pressure ค่อยสั่งแป๊กสั่งสั่งหน้าสัมผัสต่อกันนะครับ แต่ว่าเวลาหยุด pressure switch จะแป๊กก่อน แล้วก็ flow switch จะหน่วงไปอีก แปดถึงเก้า วินาทีนะครับ ปั๊มถึงจะหยุดนะครับ ก็คือ flow switch ทำงานก่อน แต่ว่าตัดทีหลังนะครับ ครับผม ตอนนี้ปั๊มตัดเรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับในการตรวจเช็คปั๊มตัวสี่เหลี่ยมไม่ทำงานนะครับ สาเหตุมาจากตัว pressure switch เสียนะครับ และวิธีการเช็คว่า pressure switch เสียนะครับ ใช้วิธีนี้ได้นะครับ ถ้าเช็คแบบ เช็ควิธีนี้แล้วปั๊มยังไม่ทำงานก็ มาเช็คที่ flow switch ต่อ ถ้า flow switch ไม่ทำงานก็มาเช็คที่ capacitor หรือคอนเดนเซอร์นะครับ ถ้าคอนเดนเซอร์ไม่ทำงานก็อาจจะเช็คที่ขดลวดมอเตอร์นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ